ถัดไปนะครับเป็น config 08 ครับเป็นการตั้งค่าเซ็นเซอร์ตรวจจับสินค้านะครับของถาดรับสินค้านะครับกด enter เข้าไป 1 ก็คือเปิดใช้งานนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้งานนะฮะเราก็กด0นะครับ แต่อันนี้เราต้องการใช้งานนะครับ เราต้องเปิดเป็น 1 ไว้นะครับ config 09 ครับ config 09 นี้จะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมิภายในตู้นะครับ ก็คือเป็นการตั้งค่าแบบว่าเย็นจัดหรือเราต้องการทำให้ตู้มันเย็นน้อยลงนะครับ กดเข้าไปนะครับ0ก็คือเย็นจัดนะครับ แต่ถ้าเราตั้งเป็น 1 ก็คือเย็นน้อยครับ อุณหภูมิก็จะประมาณ 13-14 องศานะครับ ประมาณนี้ config 10 ครับ เป็นการตั้งค่าการรับธนบัตรนะครับนี่ครับ สามารถตั้งค่าเราต้องการรับกี่ใบอย่างนี้ครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 2 ใบนะครับ config 11 ครับ การตั้งค่าการปล่อยไอเย็นนะครับนี่ครับแล้วก็ตั้งไว้แค่ 22 พอนะครับเมนูแบบนี้นะเราไม่ค่อยได้ตั้งค่านะครับ config ที่ 12 ครับเป็นการเปิดปิดการแสดงข้อความอุณหภูมิตู้นะครับ เวลาตู้ทำงานอยู่นะครับ จะมีข้อความอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ ก็คือตั้งเป็น0นะครับ ก็จะปิดข้อความนั้นไป config 13 ครับเป็นการตั้งค่าการล็อกประตูช่องรับสินค้านะครับ อันนี้เราสามารถล็อกได้นะครับ หรือเราไม่ต้องการล็อกเราก็ปิดได้นะครับ วิธีการปิดก็คือกด0ครับประตูช่องรับสินค้าก็จะเปิดได้ตลอดนะครับ แต่อันนี้เราต้องการล็อกเราก็กด1โอเค เมนู config เสร็จสิ้นไปแล้ว เราไปดูเมนูถัดไป เมนู test ครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับเวลาตู้มีปัญหา หรือต้องการเช็คตู้นะครับ test 01 test 01 นี้ไว้ test ช่องสปริงนะครับว่าแต่ละช่องเนี่ยหมุนไหมอย่างเช่นช่อง1นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ช่อง 1 ให้ดู แต่เมนู test นะครับเราต้องกด door switch ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กดนะมันจะ test ไม่ได้นะครับ แล้วก็เอามือนะครับกดเนี่ยครับจะมี door switch ตรงนี้กดแช่ไว้นะครับ แล้วกด enter ครับก็จะมีลิฟต์ขึ้นมาช่องสปริงช่อง 1 ก็จะหมุนนะครับเมนู test 02 ก็คือเป็นการ test สปริงทั้งตู้นะครับ เมนูนี้ก็คือสปริงก็จะหมุนทุกช่องเลยนะครับ แล้วก็เริ่มที่ช่อง1นี้ครับ ถ้าเราเริ่มช่อง 1 ก็จะหมุนตั้งแต่ช่อง 1 จนถึงช่องสุดท้าย แต่ถ้าเราเริ่มช่อง 40 อย่างนี้ก็จะเริ่มหมุนจากช่อง 40 ไปจนถึงช่องสุดท้ายนะครับ คราวนี้ test 03 นะครับ เป็นการ test ประตูช่องรับสินค้านะครับ เราลองเปิดดูเปิดปิดดูนะฮะ เปิดปิดก็จะมีเลขขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ครับ ก็จะมีเลขขึ้นประมาณนี้ครับ เป็นการเปิดปิดว่าเราเปิดไปกี่ครั้งอย่างนี้ครับ ส่วน test 04 นะครับ เป็นการ test เซนเซอร์ตรวจจับสินค้านะครับ เราเอามือไปวางไว้บนถาดรับสินค้านะครับ ก็จะมีเสียงตีดยาวๆนะครับ แล้วถ้าเราเอามือออกปุ๊บเสียงก็จะเงียบไปนะครับ แล้วก็จะนับเป็นจำนวนเหมือนกับการเปิดประตูนะครับ เรามาที่เมนู Error กันดีกว่า ก็จะมี Error 01 Error ณ ปัจจุบันนะครับที่มีปัญหาอยู่ อย่างเช่นเครื่องนี้ครับขึ้น END ก็คือ end ไม่มีนะครับ ส่วน Error 02 นะครับ เมนูนี้ก็จะเป็น Error ที่เราเคลียร์ไปแล้วนะครับ 1297 นะครับ เกี่ยวกับลิฟต์นะครับ ลิฟต์ติดอ่ะ มีแต่ลิฟต์ติดทั้งนั้นเลย มันเป็นการดูประวัติว่าเคลียร์โค้ดอะไรไปบ้างแล้วอย่างนี้ครับ ก็จะมีแค่ 2 เมนูนี้นะครับ และนี่ก็คือการตั้งค่าตู้ Twistar ของเรานะครับ หากลูกค้าคนไหนสงสัยในส่วนไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ